ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันครับสำหรับรัสเซียรอบแรกว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ วันนี้รัสเซียเปิดที่บวกครับ สองห้าห้าหกศูนย์ ครับ สองห้าห้าหกศูนย์ นะครับ เนื่องจากเป็นรอบแรกครับ ก็เบาๆไปก่อนแล้วกันครับ เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านจัดนะครับแต่จัดไปเบาๆครับ เนาะ ตอนที่ผมคิดเขายังอยู่ที่บวกครับ ผมก็เลยจับที่บวกครับ ผมว่าห้าน่าจะยังอยู่นะ วิ่งบนรุ่นล่างห้าครับเนาะวิ่งบนรุ่นล่างห้าสำหรับคนชอบรูดชอบวิ่งจัดห้านะครับ วิ่งบนรุ่นล่างห้า สองสามคู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี สี่ห้าห้าศูนย์ครับ หกห้าเจ็ดศูนย์ครับ เก้าห้าศูนย์ศูนย์ครับ มัดศูนย์เข้าไปครับผม ศูนย์สี่ห้า ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าห้า ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้า ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ด แล้วก็ตองศูนย์นะครับ สำหรับรัสเซียเปิดสิบแต้มโอกาสศูนย์มาหรือไม่ก็เป็นชุดสิบแต้ม ใครชอบเล่นชุดสิบแต้มก็ ศูนย์ศูนย์ห้าห้า หนึ่งเก้าสองแปด สามเจ็ดสี่หก ครับ ลองดูได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ในคลิปต่อไปครับ